สมรักษ์ คำสิงห์สุดทนฟาดสื่อดังหิวเรตติ้ง ตีข่าวเบสตงน่าต่อยปากแตก กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดระอุ หลังนักข่าวชื่อดังเต๋า ทีวีพูลออกมาพูดว่าพระเอกหิวแสง หลุดยอมรับกับสื่อว่าทำตามสคริปต์ที่ค่ายให้อ่านจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง เมื่อตอบเรื่องความรัก และเรื่องนี้ก็มีการโยงไปถึงคู่ของตงตง และเบส รักวนี คำสิงห์ ลูกสาวของนักมวยชื่อดัง ก่อนที่ในเวลาต่อมาฝ่ายชายก็ได้ออกมาชี้แจงทันทีว่าไม่ได้ขอให้นักข่าวคนดังหรือใครๆเชื่อ แต่ยืนยันว่าทุกสิ่งที่ทำเป็นความจริง และบอกอีกฝ่ายรู้จริงแค่ไหนถึงพูด ยืนยันค่ายหรือช่องไม่ได้บังคับหรือสั่งให้ตนทำอะไรแบบนี้ ดาราก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ตนแค่อยากแสดงความเป็นตัวตนจริงๆ ให้ทุกคนรู้เท่านั้นพร้อมถามกลับเต๋า ทีวีพูลว่าในสายตาของพี่พระเอกต้องเป็นยังไงเหรอครับ รับรู้สึกแย่กับสิ่งที่อีกฝ่ายพูด ล่าสุดคุณพ่อสมรักษ์หลังจากชื่อลูกสาวกลายเป็นข่าวดัง ทนอยู่เฉยไม่ได้ก็ออกมาฟาดกลับทันทีว่า ผมไม่สบายใจที่คนหาว่าตงตงกับเบสเป็นรักลวงโลก ผมในฐานะพ่อน้องเบสก็เท่ากับว่าลูกสาวของผมด้วย รายการนี้ขอสัมภาษณ์ตงตง ซึ่งผมก็ดูอยู่สำหรับคลิปวันนั้น ตงตงก็ค่อยๆพูดช้าๆ คุณก็หาว่าเขาอ่านตามสคริปต์ เพราะพูดอะไรไปกลัวผู้หญิงจะเสียหาย เขาพูดจากใจระวังคำพูด และยังไม่เรียกว่าแฟน ก็เป็นการให้เกียรติ หากพูดไปก็ดราม่าอีก เขาพูดให้เกียรติผู้หญิงคุณก็น่าจะดูออก เป็นแฟนหรือไม่ แค่ดูสายตาและดูความประพฤติก็รู้แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรกันโตๆกันแล้ว พิธีกรไปพูดใส่ร้ายขอสัมภาษณ์เขาแล้วเอาประเด็นนี้มาเรียกเรตติ้ง มาพูดให้เขาเสียหายแบบนี้มันใช้ไม่ได้ คุณบอกว่าสร้างภาพลวงโลก คุณคงเจอแต่แอบกินแอบแซบ ถ้าผมเจอมาทำกับลูกผม ผมคงเตะก้านคอปากแตกไปแล้ว ครอบครัวผมเป็นนักกีฬา ผมสอนลูกให้ตรงไปตรงมา อย่าหลอกลวงประชาชน ผมในฐานะพ่อน้องเบส ต้องออกมาปกป้องลูก ปกป้องตงตง ด้วยในฐานะลูกผู้ชายด้วยกัน คุณว่าเขาหิวแสงช่องคุณนี่แหละหิวเรตติ้ง โจมตีเรียกเรตติ้ง น่าต่อยปากแตกจริงๆ ไม่ได้โม้ ทางด้านสาวเบสก็ได้โต้กลับชุดใหญ่ ฝากถึงทีวีพูลโซเชียลจากคำสิงห์แฟมิลี่ในฐานะยูทูบเบอร์เบสอ่านข่าวนี้มานานมาก และอ่านคอมเมนต์ตลอด ไม่รู้ทำไมยังมีคนเข้าใจว่าเป็นเรา แต่เบสห้ามเขาไม่ได้ แต่ก็อยากบอกว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่มีใครรู้ดีเท่าเบสและพี่ตง เบสคือวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งเลย การแสดงออกทุกอย่างเป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไป ทำถ่ายสตอรี่ ถ่ายรูป ถ่าย YouTube และเบสไม่เคยคิดว่าเบสเป็นดารา เบสไม่รู้ว่าเป็นดารานี้ต้องเป็นแบบไหน แอบคบ แอบคุย ห้ามพูดตรงๆ ห้ามยอมรับ สร้างภาพ หรือยังไง เบสไม่รู้ เบสรู้แค่เบสคือยูทูบเบอร์ ฉะนั้นทุกอย่างที่ทุกคนเห็นมันคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์แสดงออก และเบสก็เป็นยูทูบเบอร์ตลอดไป จะคอมเมนต์อะไรอยากให้จำคำเบสเอาไว้ว่า ผู้หญิงคนหนึ่งคือยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่มีความรักเหมือนมนุษย์ทั่วไปแบบพวกคุณทุกคน แฮชแท็ก สุดท้ายสำหรับคนที่รัก เราขอบคุณที่เข้าใจและอยู่เคียงข้างกันนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ